ตอนนี้อยู่ที่อำเภอบ้านเข้าชัยภูมินะครับ อ่ารถไถฮิโนโมโต้ ที สองสาม test สอบหญ้า แบบใช้ พี ที โอ ปั่น นี่คือความแรงของ พี ที โอ รอบดีมาก อันนี้คือรอยใบมีดรอยแรกนะครับเนี่ย ประมาณนี้ รถน้อยๆแต่รอบ พี ที โอ ถือว่าโอเคมากเลย รอบจัดมาก เปลี่ยนดี
เปลี่ยนเลยไหม
เปลี่ยนดีครับ ทีนี้
มันเปลี่ยนเกินเนาะ
ก็เหลือแต่ว่าลุงต้องการให้เหลือตอหญ้ามากน้อยแค่ไหน
ปรับขึ้นปรับลงได้ครับคันว่ามันต่ำโพดก็เอาขึ้นหน่อยนึง
ครับ อ่า เพราะว่า เราก็ control ขึ้นลงที่มือ control ยกหาง นะอันนี้ก็เดี๋ยวให้ลูกค้าดู ดูตามความ อ่า พึงพอใจเรื่องการปรับหญ้าสูงต่ำ นะก็ประมาณนี้
มันได้กินอยู่สี่สิบเปอร์เซ็นต์เนี่ยสี่สิบเซนเนาะ
อันนี้อันนี้เพิ่งรอยแรก อ่าสี่สิบเซนใช่เกณฑ์สี่สิบเซนเต็มเต็ม หน้าตู้
โอเคโอเคโอเคอ๋อ โอ้หนักมาหยอกคือกันนะนะ
อ่า จริงๆลุงต้องยกให้สกีพ้นพื้นนิดนึงอย่าให้สกีมันลากตลอด
อืม นี่นี่มันลากตลอดมั้ง
อ่าใช่อันนี้มันลากมันก็เลยเหมือนกับว่ารถมันลากสกีมันต้าน
มันลากมันสั้น อ่ากันยกขึ้นจัก